สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับเก่ามาเชียร์เด้อครับผมครับ เอาคลิปนี้ครับพี่น้องเนาะสายด่วนจากพ่อดาบเซียนระยองมาแล้วครับผมครับตามกันต่อเช่นเคยครับพี่น้องเนาะ ผลงานของเพิ่นก็ถือว่าเขาดีนะครับผม เพิ่งจะหลุดไปงวดว่างหันเองครับพี่น้องเนาะเลข นางเอาหรือว่าเลขทำพิธีของพ่อดาบเซียนระยองครับผมเอางวดนี้พ่อพร้อมแล้วครับผมครับมานำเสนอสู่พี่น้อง เอฟ ซี ครับผม ครับ คู่เดียวเม็ดเดียวจะเป็นตัวใดครับพี่น้องพ่อดาบเซียนระยองครับ ก่อนที่จะไป รับชมรับฟังแนวทางตัวเลขกับพ่อดาบเซียนระยองเก่ามาเชียร์ก็ขอขอบพระคุณพ่อเด้อครับผม ไปรับชมรับฟังนำกันเลยครับพี่น้องเนาะเลขของพ่อครับผม พ่อครับ เก่ามาเชียร์สวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับเก้ามาเชียร์กำนำเชียร์ครับผม
ครับพ่อ
เอาเด้อ
สบายดีแล้วพ่อเนาะครับผมโอ้เลขแม่
พระเจ้าถือน้ำ เป็นหลายด้วยแหละ เขาก็ให้บ่ถือหรอกแต่ว่าเขาเจ้าซื้อขึ้นซื้อลง
โอ้ เพิ่นก็ยังถือนำอยู่เนาะครับผม
ก็ เออเขาเจ้า เลขเก้ามาเป็นมาเป็นหกเลขสามมาเป็นสี่เด้เขาเจ้าถือสามตัวหมดเลยผู้เขาเจ้าซื้อเลขเป็น
ครับผม
เอางวดนี้คืองวดทุดท้ายแล้วเด้องวดทุดท้าย
เอาอัน สินับอยู่บ่พองวดว่าหัน
ก็นับไปเบิดแล้วเพราะว่ามันก็เสียให้เขาเจ้าสุดครั้งละสองหมื่นสองหมื่นเนาะ
เอ้าถ้าบ่เข้าเขาก็น่าสิ นับใหม่ไหมเริ่มใหม่ บ่เป็น
บ่เริ่มแล้วก็คือเขาคุยกันในเก้างวดเด้ก็จังจังว่ากันเนี่ยแต่ว่างวดนี้อ่าช่วงที่สมัยคุณพ่อ สมัยคุณพ่อโด่งดังไอ้อ่าหวยซองละแสนกลับมาอีกก็เด้อ
หวยซองละแสน
เออสมัยนั้นน่ะกลับมาแล้วอ่าอยู่อ่าพุ่นละแถวพังงาสตูลพุ่นละ
ครับผม
ช่วงดังๆอ่า ห้าศูนย์สามสมัยนั้นน่ะ
คือว่าเลขเลขซองนี่สิบ่เป็น สิคนละอย่างกับทำพิธีแล้วบ่ครับผมบัดนี้
มันคนละ ทำพิธีกับส่วนทำพิธี
ครับ
แต่แต่เลขทำพิธีนั่นน่ะอ่าพ่อจำอำเภอแกลงนั่นงวดนี้ ทำสองกอกเด้อล่ะเด้อ
ครับผมสองก๊อก
จาก ตีสี่ฮอดสิบเอ็ด โมงสามสิบพุ่นละ
ครับผม
ทีนี้เด็กก็เด็กก็งามอยู่เดี๋ยวค่อย
โอ้
ค่อยส้มไปกับก่อนอื่นกับคุณพ่อดาบเสี้ยนระยองกับมือน้อยๆมือมือน้อยๆหวานๆพี่น้อง
ครับผม
น้ำสางพวกนี้มันน้ำสางศักดิ์สิทธิ์ก็
ครับ
บ่รู้ว่ามันสิออกหรือบ่ออกพี่น้องแต่ว่า
ครับ
เฮาก็ทำ มันเรียกทำพิธีเนาะพี่น้อง
ครับพ่อ
บางทีก็เข้าบางทีก็หลุดแต่ว่าก็หลุดก็บ่น่าเกลียดนะพี่น้อง
สามเก้า
ก็ ผู้มัก ผู้มักอ่า ก็ตีเป็นก็ คงได้ได้อยู่ได้ อ่ากลุ่มของคุณพ่อดาบเสียย่องสามแสนหกหมื่นสี่สิบคนก็เพิ่นร่วมทำบุญมาก็หลายเติบอยู่พี่น้องแสดงว่าเพิ่นถึงสามโตนะ
โอ้ใครอยู่เป็นตีบ
เขาเจ้าตีเป็นพี่น้อง
ครับ
ผู้ตีเป็นจังไดก็หก หกสามเก้าเนาะ
ครับ
หกสามเก้าผมก็ตัดเก้าเก้าเป็นหกแล้วก็สามเป็นสี่พี่น้อง
<laughs> โอ้มัน เพิ่มแต้มไปอีกครับผมกลับหัวอีกตีลังกา
คนคน คนที่มีโชคก็ธรรมดาล่ะครับ
ครับ
เอาบ่มัน บ่ต้องเว้า ใหญ่หลายห้างพี่น้อง
ครับผม สองก๊อกครับผม
มันสองกอกเอา อ่า
สองก๊อกนี่เพิ่นเฮ็ดมือเดียวกันเลยบ่ครับ
เอา เอ็ด เวลาเดียวกันตากตั้งแต่ตีสี่ฮอดสิบเอ็ดโมงครึ่ง
อืม
นี่คือเลขทำพิธีอำเภอแกลงจังหวัดระยองพี่น้อง
ครับ
ก็ครั้งละสองหมื่นบาทคือเก่าล่ะพี่น้อง
โอ้
ผู้ใดก็ดีใจนำผู้บ่ได้ก็เสียใจนำพี่น้อง
ครับเต็มรับเต็มเต็ม
มันก็ธรรมดาล่ะผู้เว้า
ครับ
จ้อยๆก็บ่รู้มันสิออกตัวใดล่ะพี่น้อง
ครับผมเอาลองเบิ่งอันนี้เป็นงวดที่เก้าเด้อครับผม
ครับมัน งวดสุดท้ายเด้อพี่น้องให้ตัดใจดี
แม่นแม่นงวดสุดท้ายแล้ว เอา
งวดสุดท้ายเด้
เอาได้ทุนคืนเลยครับผม
มัน มัน มันก็เคยแตกมาสองตัวบ่แตกสามตัวจักเที่ยพี่น้องงวดสุดท้ายวิเคราะห์เอาดีๆเด้อพี่น้อง
ครับผม ขึ้นลงน้ำ
ไปทั่วแล้ว
จดแล้วครับผม
อ่า วิ่งหกด้วยพี่น้อง
วิ่งหก
ครับสำหรับผู้มักเมื่อยครับ
ครับผม มักเรียน
พี่น้อง
ครับผม
วิ่งหกลองห้าด้วยพี่น้อง
ลองห้า
สามารถ ไปบนไปล่างได้พี่น้อง
แมนบนล่างครับผม
ครับ อ่าเลขทำพิธีมันมีอยู่สามชุดด้วยพี่น้อง
ครับ
หก สี่หนึ่งหกสี่สองหกสี่สามพี่น้อง
หกสี่หนึ่งหกสี่สอง หกสี่สาม
กัน กันหกสี่หนึ่งนะพี่น้องที่เหลือเป็นตัวเด่นหมดพี่น้อง
อ๋อหกสี่หนึ่งนี่กันบ่ครับ
ครับผม
หกสี่สองหกสี่สามเน้น ครับ ได้คล้ายๆกับตัวเก่าเลยนะครับผมเนี่ย
มันก็ทำพิธีได้ยังไงมันก็ว่าบอกพี่น้อง
ครับ
แบบนั้นแหละ
มันอยู่ทางหน้าหกหกสี่
เฮาก็ บ่หยุดตัด แต่ทุกอย่างก็ ให้ตัดเลนเอาพี่น้องก็ตัดบ่ตัดได้พี่น้องมันก็ตัดแค่
ครับผม สี่หนึ่งสี่สอง
อ่า สี่สามก็
ครับผม
แล้วหกสี่พี่น้องคิดเอา
เสียงยังน้อครับผมเดี๋ยวนะ เอาครับผม
อันนี้คือเลขทำพิธีก๊อกแรกเลยพี่น้อง
มีสองฟอกบ่ครับผม
ก๊อกที่สองเนี่ยมันเป็นเลข สองหางแต่ให้กลับน้ำพี่น้องมันน่าจะเป็นล่างก็ได้มั้ง
โอ้ มีอีกชุดหนึ่งบ่ครับผม
อันนี้
ชุดสอง
ครับ อันนี้ ก๊อกที่สองเนี่ยกุมารกุมารที่อยู่กับคุณพ่อนั่น
ครับ
อ่าท่านอาเนี่ย เพิ่นจับให้เลยพี่น้อง
ครับผม
น่าจะน่าจะ ก็ว่าล่างกับแม่นหรือว่าบนกับแม่นให้พิจารณาเอา
กัน กันบนรางไปเลยครับผม
ครับนี่ก็คือ อ่า
ตัวใดพ่อ
สี่ห้า
สี่ห้า
กับหกห้าพี่น้อง
กับหกห้าโอ้เลขอยู่ปนวนอยู่นี่เนาะครับผมพร้อมแอมมัน
ครับให้เอาด้วยพี่น้องอันนี้
ครับผม
อ่าขาคุณน้องน้อยน่าจะเป็นน่าจะเป็นน่าจะเป็นลางนะพี่น้อง
ครับผม
น่าจะเป็นลางคือกอกสองอ่ะ
ครับ
แต่ให้พิจารณาเอาพี่น้องก็คือว่าเลขทำพิธีบนบกลางอยู่แล้วเลยพี่น้อง
ครับผม
ผมว่าเนี่ยเลขสี่ห้าสี่ผมว่ามันน่าจะจะอยู่ลางพี่น้องผมว่า
ครับผม
คือคุณน้อยคุณคุณมันน้อยคุณมันท้องเพิ่น เพิ่นมาเอ่อ มามาอยู่นำคุณพ่อเนี่ยแปดเก้าปีเลยพี่น้อง
ครับผม
เพิ่นบ่กลับบ้านกลับซองไปหาพ่อแม่เพิ่น มัน ปีนเป็นสู่อยู่สวนทุเรียนมันสนุกได้มันได้อยู่กินเนาะ
โอ้ เคยเห็นตัวอยู่บ่ครับ
ไว้กันอยู่หน้ารถปีนขุนปีนไงกันน่ะ
ครับ
คิดพิจารณาเอาเดี๋ยวสิย้ำเด้อพี่น้องบ้านนี้
ครับ ครับผม
ย้ำให้ เลขทำพิธีครั้งละสองหมื่นครั้งสุดท้ายเด้อพี่น้อง
ครับ ครั้งที่เก้า
ครั้งที่เก้า เลขเคยแตกสองตัวสองตัวมาตลอด อ่า แปดงวด เข่าหกงวด
ครับ
หลุด สองงวด
หลุดสองงวด
ครับแต่นี่งวดที่เก้า
งวดที่เก้าครับผม
ที่เก้าให้พิจารณาเอาพี่น้อง
ครับ
อ่า หก สี่หนึ่งหกสี่สองหกสี่สามพี่น้อง
ครับผม
เน้นเน้น เน้นเน้นคือหกสี่สองหกสี่สามพี่น้อง
ครับผม
กัน กันหกสี่หนึ่งพี่น้อง
กันหกสี่หนึ่ง
ครับ แต่กอกที่สองกุมารน้อย อ่าทั้งหา บักขี้ดื้อนะบักเคยจูงสร้างไงไหมคุณพ่อขาย คุณพ่อตีว่าสร้าง บ่ให้ตีเก้าขายบ่ให้ตี ศูนย์
ครับ
คุณให้ผู้หนึ่ง ก็คือผู้ผู้ใช้สร้างตัวหนึ่งก็ตีให้ตีหนึ่งหนึ่งสองสมัยนั้นก็แตกพี่น้อง
อืม
นี่คือ นี่คือเพิ่นให้เพิ่นให้ตีห้า
ครับ สี่ห้ากับหกห้า
หกห้าพี่น้อง
ครับ
ก็สมาน่าจะเป็นชุดล่างพี่น้อง
ครับผม
เพราะว่าก๊อกสองที่ว่าไอ้อ่าพอจำอ่ะให้ผู้มาน้อย อ่า เขามาจับให้พี่น้อง
ครับ เอา
ไต้หนวกคือเขาตอกแตกพี่น้อง
ครับผม โอ้
ไต้หนวกคือเขาตอกแตกพี่น้อง
เพิ่นบ่ให้ถ่ายรูปบ่ครับ
บ่บ่ได้ครับบ่ได้
ครับผม
บ่บ่มีการถ่ายรูป
ครับ เอาพ่อ
ก็เจ้าอ่าเก้าเก้าคนพี่น้อง
เก้าคน
เก้าคนพี่น้องกะเก้าคนกับมากับครั้งละสองหมื่นบาทคือเก่าเลยพี่น้องแต่เบิ่ง
เฉลี่ยกัน
ล่อเบิ่งล่อเบิ่งมันสิแตก สองโตหรือสามโตว่างวดสุดท้ายพี่น้องคันมันแตก
ครับผม
กะ จังเว้าจังสิไปต่อกันอีกจังสิ
ครับ
มันนี่เฮ็ดจังไดคุณพ่อก็เป็นคนมักกระดำเล่นเลขคือเก่าเลยพี่น้องแต่ว่าอยากหนีพ้นสินให้พี่น้อง
แม่น ครับผม
อ่าประชาชนอยู่ใน เมืองไทยอยู่ในต่างประเทศไอ้สำหรับเป็น เอฟ ซี อ่าส่องใหญ่ๆส่องน้ำสองน้ำเสียนี่ก็ข้าผู้ใด อ่ามีโชคก็คอยพิจารณาเอาพี่น้อง
ครับ
เอามือน้อยๆของคุณพ่อดาบเส้นย่องเบาจนเบาใจจ้อยเบาหวานๆส่องน้ำเสียหรือก็ อ่าน้ำเสียก็ ขอให้มีโชคสุขขู่สุขคนสวัสดีครับผม
สวัสดีครับพ่อครับผม เอาครับพี่น้องครับผม เลขทำพิธีแล้วครับผมเลขทำพิธีครับพ่อดาบเซียนระยองงวดที่เก้าครับผมเฮ็ดสองรอบครับผม ได้มาวิ่งบนล่างหกรองห้าครับ ก็มีหกสี่สองหกสี่สามตัวเน้นครับผม กันหกสี่หนึ่งครับ ส่วนเลขล่างครับผมให้เน้นล่างได้ครับผมเลขชุดที่สองทำพิธีครั้งที่สองครับผม สี่ห้าและหกห้าครับพี่น้องเนาะสี่ห้าและหกห้าครับนี่คือ ที่เด็ดของพอเซียนระยองครับ เอาท้ายคลิปนี้ ก็มาเชียร์ขออวยพรให้พี่น้องที่โชคดีเด้อครับผมถูกหวยและเงินไปน้ำกันครับแนวทางตัวเลขเด็ดครับพี่น้องเนาะมานำสู่พี่น้อง เอฟ ซี ขอให้เป็นโชคเป็นลาภพี่น้อง เอฟ ซี เด้อครับผมหนึ่งตุลาคมหกสิบแปดสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ